ก็เป็นหนังที่หลายคนรอคอยนะหอแต๋วแตกนะคะเพราะว่ามันเป็นหนังที่ทำเงินมาตลอดทุกภาคแล้วก็ภาคนี้ก็ไม่เกินความคาดหมายนะคะก็เปิดตัววันแรกก็โกยไปหลักละโหหลายสิบล้านแล้วเนาะแล้วพี่พศอ่ะเขาเป็นคนที่ ฉลาดแล้วก็หัวไวทันสถานการณ์ด้วยก็เลยได้ทีมแบบว่าวันนั้นนะซอย11เข้ามาร่วมฉากด้วยแล้วหนังเรื่องนี้นะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นหนังที่ดูแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาสนุกมาหัวเราะกันอย่างเดียวค่ะ
พี่อ้วนค่ะบอกว่าเนี่ยค่ะวันนี้กิมมิกปิดโรงภาพยนตร์เพื่อให้พี่ๆสาวสองมาดูทั้งหมดเลยแล้วเหมือนเกณฑ์สาวสองมาทั้งหมดเลย
คือใช่วันนี้กิมมิกนะคะน้ำกิมมิกก็จะเป็นน้ำหอมเนาะของหมอรักนะคะอาจารย์รักนะคะร่วมกับคุณกวางวันนี้ก็คือเอาใจสาวสองนะคะก็ปิดโรงวันนี้นะคะ1โรงเลย250ท่านให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแม่ๆกระเทยมาดูกันฟรีเลยค่ะวันนี้ค่ะ
จริงๆพอนี้พอปิดโรงมันก็เป็นการรวมพลของนักรบนิรนามในวันที่ 4 มีนาใน
ถูก
เหตุการณ์วันนั้นพี่อ้วนเห็นเรื่องราวแล้วพี่อ้วนคิดว่ามุมมองจากเรื่องนี้ได้อะไรจากการอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มุมมองวันนั้นใช่ไหมวันที่11ใช่ไหมมันก็เป็นมุมมองที่ทุกคนก็จะรู้กันเลยนะว่ากระเทยเนี่ยนะคะกระเทยไทยใครแตะต้องเขาจะรักกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วกระเทยวันนั้นนะมีหลายกลุ่มนะมีกลุ่ม Miss Universe Thailand มีกลุ่ม Miss Grand นะคะที่เขาไขว้กันอยู่แต่ว่าวันนั้นวันซอย11วันนั้นน่ะกระเทยทั้งสองกลุ่มมาจับมือร่วมมือร่วมใจกันฟัน ไป เป็นร่วมหนึ่งเนื้อใจกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากระเทยเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะกันจริงหรอกเขาจะแข่งนู่นแข่งนี่กันทุกอย่างแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วใครมาทำอะไรกระเทยด้วยกันไม่ได้นะคะเขาจะลุกฮือกันขึ้นมาสู้แบบนี้แหละ
จริงๆส่วนตัววันนั้นถ้ามีโอกาสได้ไปอยากเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
วันนั้นถ้าไปถ้าเกิดสมมุติวันนั้นรู้เรื่องไม่นอนหลับก่อนฉันก็ต้องไปดูสิเพราะว่าเราก็เป็นกระเทยแบบอายุอาวุโสในวงการแล้วใช่ไหมใครมาทำอะไรกระเทยรุ่นลูกเราก็ต้องไปนำทัพอยู่แล้ววันนั้นแต่ว่าบังเอิญนอนหลับพอตื่นมาเสร็จผมก็ตกใจว่าโอ้โหตายแล้วไปทันไม่ดีอย่างเงี้ยอยากไปช่วยลูกสาว
ค่ะ แต่จริงๆมันก็มันในเรื่องของการใช้ความรุนแรงจริงๆเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้ถูกไหมคะ
จริงๆการใช้ความรุนแรงมันก็ไม่ดีหรอกนะคะแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้เพราะว่ามันมีการดูหมิ่นหยามหมิ่นเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีแล้วก็ความเป็นเจ้าถิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกระเทยก็จะแบบกระเทยทางฝั่งนู้นก็จะแบบว่าฉันมีตรงนี้แล้วเธอไม่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนหยามเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย คนฟิลิปปินส์กับคนไทยเนี่ยนะคะคือแม่อ้วนเคยไปอยู่เมืองนอกมาเขาก็จะไขว้กันอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะคือเขา จะชิงกันมาตลอดชิงตลาดแบบนี้กันมาตลอดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนกระทั่งวันนั้นมันจริงๆแล้วมันก็มีตีกันแบบ ตีกันอย่างนี้เป็นประจำแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้ว พี่อ้วนก็มีเพื่อนที่เป็นกระเทยฟิลิปปินส์นะเขาก็โทรเข้ามาบอกว่า อ้วนอยู่กับไอยังถูกกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกถูกกันอันนั้นมันเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆนะคะแล้วก็ เขาก็ตีกันด้วยความรุนแรงเราไม่รุนแรงเนาะเราแก่แล้วเรารักกันนะฟิลิปปินส์หรือคนไทยก็รักกันอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถ่ายเรื่องนี้ดีกว่ามันกลายเป็นประเด็นดราม่านะแม่หลังจากที่เอมมี่แม็กซิมเนาะเขาได้โพสต์เรื่องราวลูกชายว่าเหมือนแม่อ้วนไปตบหน้าเขา มันคือเรื่องราวมันเป็นยังไงอะแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ตบหน้าคืออย่างนี้คือวันนั้นน่ะเรามีการมีเวทีประกวดของ The Knot 3 The Knot 3นะคะที่ เราจะต้องค้นหาผู้ชนะ6คนน่ะไปเล่นเป็นซีรีส์วายที่ช่อง GMM 25แล้วทีนี้หนึ่งในผู้เข้าประกวดแล้วผู้เข้ารอบหนึ่งในนั้นก็มี น้องจิซึ่งเป็นลูกของเอมมี่แม็กซิมแล้วตอนนี้ พอเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีการถ่ายรูปเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ย น้องจิเนี่ยเขาก็ยังตะจริงๆหล่อนะหล่อแล้วก็มีของกล้าแสดงออกด้วยแต่ว่าตอนถ่ายรูปอ่ะเขาก็จะแบบตาแข็งๆแล้วก็ปากเขาก็จะเก่งๆอะไรเงี้ยซึ่งพอมันไปถ่ายรูปคู่กับอีกคนหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ เหมือนแบบว่าเอ้ยอีกคนหนึ่งแบบว่าตาเยิ้มตาสวยเป็นวายแล้วแต่ว่า น้องที่เป็นลูกของเอมมี่เนี่ยก็ยังเกร็งปากเกร็งคออยู่เราก็แบบอย่างนี้ไม่ได้ตบไม่ได้อะไรเหมือนไปจับปากเขาเขย่าเขย่าเพื่อ สมมุติว่าเราเคยเล่นละครมาใช่ไหมสมมุติว่ามือไม้มันเก่งเนี่ยผู้กำกับเขาจะมาจับมือเขย่าเขย่าแบบนี้เราก็มือไปขยี้ขยี้แบบนี้ไม่ให้เก่งปากให้เขารู้สึกว่าตรงนี้อย่าเก่งให้ปล่อยปากถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บน้องก็แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรแรงๆเขาก็จะแบบว่าก็ไม่ได้เก่งแล้วนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็แบบทำตะถลึงหน้าใส่เรา
เขาตวัดใส่เรากลับ
เหมือนเขาพูดอาจจะธรรมชาติของเขาแต่เรามีความรู้สึกว่ามันแรงสำหรับเราการที่เราเข้าไปแนะนำเพราะเราเป็นโค้ชใช่ไหมล่ะ แล้วเสร็จแล้วก็มีการแบบว่าพูดกันว่าเอ้ยไม่ได้นะเราเนี่ยรูปหน้าตาดีรูปหล่อแต่ว่าการที่ เราเตรียมอะไรไว้ก่อนบางทีมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเถียงไงแล้วตอนนี้แม่น็อตแม็กซิมอ่ะเขาเข้าข้างเด็กเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าจะเรียกฉันมาเพื่อคัดนักแสดงต้องไม่มีการเข้าข้างต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย เขาว่าแม่อ้วนใจเย็นๆก่อนฟังเด็กก่อนไม่ฟังเด็กต้องฟังฉันไม่ใช่ฉันฟังเด็ก
แต่
เราก็เลยไม่อยากจะทำตรงนั้นใช่ไหมเพราะมีความรู้สึกว่า ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับเราเราก็เดินออกก็อยากเดินออกไปเลย
แต่คลิปที่ออกมามันก็เหมือนกับว่าคือคนที่ดูคลิปบางทีมันเหมือนว่ามันแรงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ตบไม่ได้เด็กเขาก็รู้ ไม่ได้ตบไม่ได้ทำอะไรเอามือไปขยี้ปากเขาแบบนี้แบบนี้
แต่เอมมี่ก็เล่นใหญ่โพสเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมแม่อ้วนต้องทำลูกเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ดูของเอมมี่เลยจริงๆเอมมี่มันก็ลูกสาวนะ
ค่ะ
ไม่มีไม่ตบไม่ได้ทำอะไรรุนแรงไม่เราไม่ชอบอยู่แล้วแต่เอามือไปขยี้ขยี้ดันๆอย่างนั้นมี
ดราม่าจริง
นะคะแล้วก็ฮะ
ดราม่าจริงหรือว่าแกล้งดราม่า
อุ้ยดราม่าจริงสิ
คือเตรียมคือตอน
เขาถึงขั้นจะยศ
ช็อตที่ลูกหนีออกไปเนี่ยเราจะถอนตัวเลยเหรอในช็อตนั้นอะ
ไม่อยากทำคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราก็รู้ว่าการที่ไปต้องไปเล่นในช่องซีรีส์วายช่อง GMM 25ใช่ไหมถ้าเล่นไม่ดีเอาเข้าไปเขาก็ด่าคนคัดไหม เราก็ไม่อยากให้มีตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเด็กไม่ใช่ทำให้ได้นะเด็กทำได้แต่ว่าไม่ทำก็ไม่รู้เป็นไรไม่ทำ เขาอยากให้เขาทำอะไรเก่งๆออกมาอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าจะถอนตัวเลย
เราใช่ไหม
ใช่
ก็ออกเดินออกเลยไม่อยากทำแล้วอะ ถ้าเกิดมีการเข้าข้างมีการอะไรอย่างเงี้ยเขาคนเวลาเด็กเล่นไม่ดีเขาก็ด่าเราก็ไม่อยากทำแล้วไง
แต่เหมือนเอมี่ทำให้เกิดดราม่าเองหรือเปล่าว่าถ้าลูกเขาไม่ไหวก็ถอนตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีคนส่งมาให้ดูเหมือนกันนะว่าเอมมี่พูดอย่างนี้ตอนนี้ เราก็ต้องแล้วแต่เขาเพราะว่าคนที่จะเข้ามายืนอยู่ในจุดการเป็นดาราการเป็นไปเล่นซีรีส์ได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้ามาแบบ ไม่ใช่ไม่มีของเข้ามาได้ไม่ใช่มันก็ต้องทำให้ได้ด้วยแต่ว่า คือดาราทุกคนที่จะมายืนแถวหน้าน่ะเขาผ่านเหตุการณ์อะไรต่อแบบนี้มาเยอะมากถ้าไม่มีความอดทนก็อยู่ในวงการไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรเราบอกเขาแต่เขาเถียง
ในฐานะที่พี่อ้วนอ่ะเป็นครูเนาะในวงการเหมือนเขาไม่ค่อยเคารพเราอะไรอย่างเงี้ยเลย
พอ
จะยังไงดี
คือเราอาจจะต้อง คือวันนั้นน่ะเข้าใจเลยนะคือเขาเตรียมมาแสดง เขาเตรียมตัวมันก็จะต้องเล่นอย่างนี้ทำปากอย่างนี้ทำท่าแบบเขาเตรียมมาซึ่งจริงๆเนี่ยการแสดงเนี่ยนะคะเตรียมไม่ได้ต้องมาฟังผู้กำกับ ใช่ไหมตอนนี้การมาฟังผู้กำกับอ่ะก็ต้องทำความเข้าใจแต่ว่าเด็กเขาอาจจะใหม่ก็ได้นะแต่เราก็บอกเขาไปนะสุดท้ายเราก็บอกว่าเธอหล่อ ทำไมเธอไม่ยิ้มยิ้มแล้วหล่อมากเห็นไหมพอดุเข้าไปแล้วถึงยิ้มออกยิ้มเสียอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาเป็นเด็กมีของเล่นได้ด้วยนะแต่ว่าวันนั้นก็เป็นไรก็ไม่รู้ก็ไม่ทำแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไปตั้งแต่แรกอ่ะเขาก็จะติดนิสัยแบบนี้ไปตั้งแต่แรกใช่ไหมเราก็ไม่ปล่อยเพราะเขาอยู่ทีมเราด้วยเราก็อยากให้เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงของช่อง GMM 25ไง
หลังจากวันนั้นไม่ได้มีการเคลียร์ใจอะไรกันอีก
เขามีก็คือพี่น็อตเนี่ยก็ส่งตะกร้ามาแม่อย่าโกรธหนูนะอะไรเงี้ยหนูแม่อย่าโกรธหนูนะหนูสงสารเด็ก แล้วตอนนี้เด็กเขาก็แบบขอบคุณแม่อ้วนนะที่แนะนำสั่งสอนผมทำให้ผมเดินไม่ผิดทาง
แล้วเด็กมาขอโทษอะไรด้วยไหมคะ
เด็กเขาไลน์มาขอโทษขอบคุณมากนะแม่อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรกันแล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะ แล้วก็ คราวนี้ก็คือ เราจะต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งเพื่อจะต้องคัดเข้า
ค่ะ
แล้วก็เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะวันนั้นว่าเขาทำอะไรเราก็ไม่คิดแล้ว
ไม่ได้สร้างกระแสใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีโถเด็ก ถ้าเกิดว่าสมมุติเธอต้องเป็นคนคัดเด็กเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
เธอจะเอาลูกเพื่อนหรือเธอจะเอาคนที่เล่นเก่งเข้าไปเราก็ต้องเอาคนเล่นเก่งเข้าไปถูกไหมแต่ว่าณตอนนี้เด็กเขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำผิดเพราะว่าเห็นบอกทีมงานนะส่งเทปให้เขาดูเลยนะว่าตรงนี้ใช่ไหมที่ทำไม่ได้เขาก็โอ้เข้าใจแม่อ้วนขอบคุณแม่อ้วนมาอะไรเงี้ย
แต่ว่าแม่ก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องเขาหลังจากที่เรา แข่ง
ใช่ เราอะ ไม่ใช่ดุเขาคนเดียวนะดุทุกคนที่ทำไม่ได้วันนั้นมีคนอื่นที่โดนดุด้วยแต่บังเอิญเขาไม่ใช่ลูกเอมมี่แม็กซิมเขาก็เลยแบบไม่มีประเด็นอะไรอย่างเงี้ย มีคนที่โดนดุมากกว่านี้ก็มี แต่ว่าพอดุไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาควรจะทำในวันนั้นน่ะ มันคือจะต้องทำยังไงเพราะจะไปเป็นดาราแล้วตอนนี้ก็จะอธิบายเขาว่าเป็นนายแบบกับเป็นดารานี่ไม่เหมือนกัน เล่นหนังใหญ่กับเล่นละครเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน แล้วเล่นละครกับเล่นซีรีส์วายเนี่ย feel ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแตกต่างกันไงคืออธิบายเขาฟังสุดท้ายแล้วทุกคนก็เข้าใจ พอทุกคนเข้าใจเสร็จปุ๊บเขาจะต้องไปแข่งกับทีมอื่น เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยถ้าคนหนึ่งทำดี คนหนึ่งจะดีที่สุดอีกคนแย่ที่สุดในซีนเดียวกันไม่ได้อยู่แล้วมันจะต้องเล่นแบบเท่าๆกันไปด้วยกันถูกไหมเราอยากให้เกิดตรงนี้เพราะอย่างน้อยๆเราก็ผ่านมาละครมา20เรื่องละ เราก็รู้ว่าควรจะเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ดัง เราอยากให้เขาดังน้องจีอ่ะ
สวยขนาดนี้ บอกเดี๋ยวนี้ผู้ชายรุมเต็มเลยใช่ไหมคะ
ผู้ชายก็มีหมอยงนั่นแหละคนเดียว12ปีแล้ว <laughs> เขาก็มาทุกอาทิตย์อะ มาตอนเที่ยงคืนทุกอาทิตย์อะ
เขา มาทำอะไรอะคะ
ฮะ
เขามาทำอะไรอะคะ
เขาก็มาเล่นราวกระทบไม้กับแม่ <laughs> ยงอยู่12ปีแล้วไม่มีผู้ชายอื่นไม่มีหรอกมีคนเดียว
พี่กี้ 12 ปีเติมความหวานกันยังไงคะแม่
เขาบอกรักทุกวันหมอยงอะบอกรักทุกวันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทุกวัน
แล้วอย่างเทศกาลเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาเซอร์ไพรส์อะไร
วาเลนไทน์ก็มีดอกไม้เราก็กำลังทำฟันอยู่กับหมอไอซ์ใช่ไหม อยู่ๆก็มีดอกไม้ช่อใหญ่ๆมาแต่ตอนปีใหม่เมื่อตอนปีใหม่ที่ผ่านมาเขาให้สร้อยเพชรเส้นหนึ่ง ให้สร้อยเส้นหนึ่งสร้อยเป็นสร้อยเพชรให้ตลอดให้ทุกปี
อย่างซัมเมอร์จะมี plan แบบชวนไปเที่ยวที่ไหนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่
ไม่มีเลยตอนนี้หมอยงโรงงานแบบงานแน่นจริงๆเลยนักงานแน่นมากๆเลยแล้วก็ เราก็ไม่ชอบไปเทศกาลด้วยเพราะว่าคนมันเยอะไง ก็อาจจะแบบว่า กินน้ำแข็งเย็นๆกันอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเติมความหวานอย่างนี้ happy แล้ว
อย่างนี้ดีกว่าดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปเบียดกับคน ใช่ไหมโบกัสจะไปไหน โบกัสมีผัวนะ ผัวเป็นสจวต โบกัสมีผัวเป็นสจวตนะรูปหล่อสายการบินจุดๆ